สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนทนะฮะก็วันนี้นึกถึงนะผมมาลองตัวปืน Striker กันนะผมเรียกว่าเป็น shotgun ที่คนค่อนข้างจะเล่นน้อยนะฮะและที่สำคัญนะครับผมคนเล่นน้อยแล้วไม่พอผมจะเล่นอีกแบบนึงด้วยนะครับผมยิงธรรมดาก็ว่ายากแล้ว เล่นแบบซูมยิงแล้วกันนะครับผมลองกันซึ่งรูปแบบสายซูมยิงเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นสายที่เรียกว่าไงดีครับเหมาะสำหรับการเก็บ long shot นะครับผมแต่ว่ามันจะเล่นในระยะใกล้ยากมากนะครับผมยากแบบยากมากนะครับก็ขั้นแรกมาดูในเรื่องของของแต่งกันก่อนดีกว่านะครับเผื่อมีใครอยากไปลองตามนะผมอันนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดของตัวปืน Striker นะครับผมก็เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยจะเสริมในเรื่องของการเล็งยิงทั้งนั้นเลยนะและที่สำคัญคือ magazine นะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ติดอันนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมติด 500 GR Slug เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นสายที่เก็บ long shot อย่างเดียวเลยนะครับผมมันทำให้กระสุนเราเนี่ย damage น้อยลงด้วยนะครับเรียกได้ว่ายิงประมาณ10กว่าเมตรเนี่ย damage จะเหลือเพียงแค่25นะครับผมก็เลยต้องยิง4นัดตายเนาะท่านผู้ชมจะติดอันอื่นก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องติดแบบผมเนาะแต่ว่าอันนี้ดื้อดึงฮะดื้อดึงดื้อดึงจะติดแบบ 500 GR Slug นะครับผมแต่ว่าเอาจริงแล้ว Fast Reload Reload Case มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยคิดหนักเลยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลอง 500 GR Slug ให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าแล้วก็ของแต่งอื่นก็จะมีลำกล้องปืนนะครับเป็น long นะครับผมเพื่อเพิ่ม rate damage นะฮะเลเซอร์ก็จะได้ซูมไวและเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงและพันท้ายก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะผม grip หลังก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะฮะก็อันนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคครับผมก็เจอมาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วทำไมมันกลางเข้ากลางเกมเลยเนี่ย <laughs> เข้ากลางเกมเฉยเลยแต่ก็ดีนะผมเรานำอยู่เนาะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมฮะอย่าหาทำนะครับผมตะกี้ก็เป็นแบบช็อตเดียวที่ท่านผู้ชมน่าจะคิดได้แล้วนะครับว่าผมทำคลิปนี้เพื่ออะไรนะครับผม <laughs> ให้ตายเหอะเดี๋ยวผมต้องมาทำ long shot ด้วย magazine อันนี้ด้วยนะโอ้ ได้สิได้โอ้โหก็จะตายนะผม ถ้าเป็นคนจริงๆผมตายนานแล้วแหละนะครับให้ตายเถอะยากมาก เอ๊ะศัตรูจะอยู่ไหนกันนะแวบ แวบไม่มีเลย แวบไม่มีเอ้ย นี่ไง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 โอ้โหอย่างน้อยก็เก็บ kill สุดท้ายได้นะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือแบบการเก็บ long shot ของตัวปืน Striker นะครับผมเอาไปใช้กันได้นะครับมันค่อนข้างจะโอเคนะครับผมถ้าสมมติจะเก็บ long shot นะถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ได้เก็บ long shot นะไม่โอเคเลยนะครับผมอย่าแต่งนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน magazine กันดีกว่านะฮะลองเป็นแบบ fast reload ดูนะครับผมอาจจะดีขึ้นอาจจะดีขึ้นโอเคฮะไปเจอมันต่อโอเคนะครับผมมาเรามาลุยกันดีกว่านะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเอ้ยเจอศัตรูแล้วนะครับ โอ้โหผมว่าใช่แล้วแหละนะครับผมปัญหาคือ magazine เนี่ยแหละ <laughs> ก็สรุปได้เลยนะผม magazine 500 GR Slug เนี่ยเก็บไว้สำหรับทำ long shot อย่างเดียวนะครับผมอย่าริอาจเอาไปเล่นปกติเด็ดขาดนะครับ โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมดูความแตกต่างฮะดูความแตกต่างฮะเป็นไงฮะโอ้โห damage แตกต่างเหลือเกินนะผมโอ้โหซูมยิงก็ใช้ได้อยู่เนี่ยฮ่าฮ่าโอ้ยแต่ไกลแบบนั้นน่าจะไม่ได้ผมเดี๋ยวเรามาลด damage ก่อนนะครับเอ้ยลดเลือดนะครับผมโอเค โอ้โหลืมไปต้องซูมนะลืมไปต้องซูมเพราะว่าความแม่นยำแบบไม่เล็งยิงเราแบบไม่ได้เสริมมาเลยนะครับผมจังหวะว่างก็ reload นะฮะลด damage นะครับ โอเคครับผมได้อยู่เนี่ยได้อยู่เนี่ยไม่ธรรมดา โอ้ โอเคครับผมไปแล้วไปแล้ว reload ฮะ reload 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 โอ้โหซูมยิงนี่โอ้ตะกี้เหมือนผมเห็นศัตรู โอเคครับผมแหมคิดว่าจะหลอนไปเองซะแล้วนะครับ เนี่ย เปิด UAV นะครับผม RC RC ไปฝั่งนี้นะครับโอเคเราตาม RC ไปนะครับแต่แวตไม่มี แต่แวตไม่มี มีแล้วมีแล้วนะครับผมแม่ใช้เล่นนะครับเนี่ยอุ๊ ไม่ธรรมดานะครับผม เฮ้ย sniper เหรอ sniper เหรอ โอ้โหโอ้โห damage 7เสียใจมากนะครับผมตะกี้ที่เห็นตัวเลข damage <laughs> เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันยิงแบบไกลค่อนข้างยากนะครับผม โอเคครับอุ้ยเหลือ2นัด โอ้โหเกือบไปนะถ้าตะกี้ไม่พอคือตายเลยนะครับนะ โอเคครับ โอเค อ่ะศัตรูหายไปหมดเปิด UAV ก่อนนะครับ โอเคฮะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรากด RC ไปนะครับผมเอ๊ะแถวนี้เลยนี่นะ แต่แวดเอ้าหัวนัดเดียวไม่ตายนะผู้ชม <laughs> หรืออาจจะเพราะผมใกล้ไม่พอเหรอแบบมีบางนัดที่พลาดไปอย่างเงี้ย โอ้ อย่าลืมนะครับผมต้องซูมยิงนะครับผมไม่ซูมยิงปั๊บกากตุยเลยนะครับผมบอกตรง โอเคครับ4นัดนะครับผม reload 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 โอเคเต็ม max แล้วนะครับพร้อมบวกปะทะทุกเมื่อนะครับผม โอเคครับผมมันมาก โอเคฮะสำหรับการทดลองการเล่น Striker แบบสุ่มยิงก็คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะใครอยากเห็นทดลองอะไรแปลกๆใหม่ๆก็ มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ไม่มีใจเจ็ดใจใจ คลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะก่อนจากกันไปก็ฝากมากดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วบ๊ายบายนะครับ adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。